เอาแมนยูสู้ตายมาเจอกับเด็กผีทุกคน พวกเราแฟนปีศาจแดง
จองรถยนต์ Suzuki วันนี้รับดีลพิเศษ Suzuki Drive Your Dream พบกับข้อเสนอดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือน หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน พร้อมส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท หรือ Suzuki Worry Free โปรแกรม เจ็ด ปีเต็ม รับความคุ้มค่าที่คุณเลือกเองได้แล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki dot co dot th เริ่มปีใหม่กับทีมยอดเยี่ยมแห่งปี ที โอ ที วาย สองพันยี่สิบห้า นักเตะสุดเทพที่จะเข้ามาเติมความแข็งแกร่งให้กับทีมของคุณ ร่วมโหวตได้แล้ววันนี้พร้อมกิจกรรมและของรางวัลอีกมากมาย เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งเล่นบนคอมมันกว่าแน่นอน ที่ เอฟ ซี ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมหรูบรรยากาศดีวิวสวย อาหารอร่อยราคาเป็นกันเอง สนามกอล์ฟตีสนุกท้าทายไปลองพักผ่อนกันได้ครับ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ วิดีโอนี้เราจะมาจัดเต็มเรื่องอังเดรโอนาน่ากันนะครับ แบบเรื่องเดียวเน้นๆเข้มๆ ไม่มีสิ่งอื่นเจือปน ต้องออกตัวก่อนว่าเราจะพูดถึงฟอร์มในสนามของเขาเท่านั้น ไม่ไปพาดพิงความเป็นมนุษย์หรือพูดในเชิงเหยียดหยามนะครับ ขอให้แฟนเพจแฟนช่องอ๋องแมนยูสไตล์เป็นตัวอย่างที่ดีของแฟนบอล อะไรที่ไม่ดีในสนามเรามองลึกลงไป ส่วนการที่เป็นคนคนหนึ่งเป็นคนละส่วนกัน ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านไหนสะดวกสนับสนุนกันสามารถเลือกซื้อสินค้าที่ตะกร้าด้านล่างได้ และสามารถพิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ที่คอมเมนต์เช่นเดียวกัน แรกเริ่มเดิมทีการเปลี่ยนแปลงผู้รักษาประตูของยูไนเต็ดไม่มีใครคาดเดาได้มาก่อนว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหน แต่เพราะเอริกเทนฮากนั้นอยากเปลี่ยนแปลงตำแหน่งดังกล่าว เขาต้องการผู้รักษาประตูที่เซตบอลจากแนวหลังได้เก่ง และข่าวก็ออกมาหลังจากที่เดวิดเดคาย้ายออกจากทีม ว่าเทนฮากไม่พอใจเดคาสามเกม คือเกมที่พลาดในศึกยูโรปาลีกพบเซบียาที่แพ้ศูนย์ต่อสาม แพ้เวสต์แฮมที่ลอนดอนสเตเดียมรับหลุดเข้าประตูครับ แล้วก็โดนกุนโดกันยิงสองประตู นัดชิง เอฟ เอ คัพพบแมนซี่ฤดูกาลแรกที่เขาคุมทีม แต่เมื่อมองย้อนกลับไปความผิดพลาดนั้นเทียบอะไรไม่ได้เลยกับสิ่งที่โอนาน่าทำซ้ำแล้วซ้ำอีกในปัจจุบัน หลายคนเคยบอกว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างควรจะเปลี่ยนให้ดีขึ้น แต่เรื่องของผู้รักษาประตูยูไนเต็ดกลับเปลี่ยนแปลงแล้วแย่ลง คงจะโทษเทนฮากทั้งหมดก็ไม่ได้ครับ เพราะมันเกี่ยวกับตัวโอนาน่าเองเป็นหลักเหมือนกัน แม้ผลงานในลีก สองฤดูกาลหลังของเทนฮากจะยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ แต่เขาสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ใน สองฤดูกาลแรกที่อยู่กับทีม พอมาถึงยุคโอมาริมสิ่งที่น่าเห็นใจมากๆ เขายกระดับนักเตะรายบุคคลอย่างเต็มที่และดีที่สุด เราได้เห็นนักเตะที่ค่อยๆพัฒนาขึ้นอย่างเลนี่โยโร โจชัวเซิร์กซี บรูโน่แฟนเดสที่กลายเป็นคนละคนจากที่เคยโดนวิจารณ์ เดียโก้ดาโลก็พัฒนาขึ้นมาหรือแม้กระทั่งคาเซมิโร่ที่กลับมามีฟอร์มที่ดีขึ้น รวมถึงผู้เล่นดาวรุ่งที่ค่อยๆสอดแทรกขึ้นมาครับ รอวันเติบโต แต่ก็ยังมีนักเตะอยู่ สอง คนที่มองไปยังไงก็ยังอุ่นใจไม่ได้เวลาลงสนาม นั่นก็คืออังเดรโอนาน่าและก็ลามูสฮอยลุน ส่วนของฮอยลุนนั้นเราจะยังไม่พูดถึงมากนักในวิดีโอนี้ครับ การที่แมนยูไนเต็ดมีปัญหาที่ผู้รักษาประตูกับกองหน้า เป็นตำแหน่งชี้เป็นชี้ตายให้กับทีม จะเสียประตูไหม จะได้ประตูหรือเปล่า มันเปลี่ยนผลการแข่งขันได้เลยนะครับ วันไหนทีมยิงได้ผู้รักษาประตูก็อาจจะพลาด วันไหนกองหลังเหนียว ไม่เสียประตูกองหน้าอาจจะยิงไม่ได้ แบบนี้ใครเป็นรูเบน อโมริมก็คงจะกุมขมับเหมือนกัน มาดูความคาดหวังที่ทีมมีต่อโอนาน่าครับ เขาไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่ไร้ประสบการณ์ เพราะว่าผ่านการเล่นระดับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศมาแล้ว เล่นกับทีมชาติแคเมรูนในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ มากมาย และก่อนหน้านี้ที่เคยอยู่กับอาแจ็กซ์และก็อินเตอร์ ภาพจำติดตาก็ไม่ได้พลาดมากขนาดนี้ แต่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ต่างออกไปเต็มไปด้วยความคาดหวัง ความกดดัน และคุณแทบจะต้องยอดเยี่ยมเสมอผิดพลาดแทบไม่ได้ ข้อมูลจากออปต้าบอกว่าในซีซั่นนี้ไม่มีผู้รักษาประตูคนไหนในพรีเมียร์ลีกพลาดทุกรายการรวมกันมากเท่าโอนาน่าอีกแล้วนั่นก็คือ แปด ครั้ง คือถ้าจะอธิบายให้ลึกลงไปอีกคือถ้า แปด ครั้งนี้โอนาน่าไม่พลาด อาจจะเปลี่ยนจากเสมอหรือแพ้เป็นชนะได้เลยครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าปีศาจแดงจะอยู่จุดไหนของตารางพรีเมียร์ลีกหรือจุดไหนของฟุตบอลถ้วยรายการต่างๆ เทคนิคของโอนาน่าในการป้องกันประตูดูแล้วไม่ค่อยเหมาะกับพรีเมียร์ลีกและแมนยูไนเต็ดเท่าไหร่ ที่มีฟุตบอลเข้มข้น และก็แข่งขันกันอย่างดุเดือดครับ อาจจะดูแปลกไปด้วยซ้ำอย่างแรกก็คือเรื่องของการปัดบอล เขามักจะปัดบอลแล้วไม่พ้นหน้าประตูนำมาซึ่งโดนซ้ำอยู่บ่อยครั้ง นับไม่ถ้วน เทคนิคการปัดลูกบอลที่ดีอาจจะต้องปัดให้พ้นขีดอันตราย พุ่งออกแนวกว้างไป หรือหลีกเลี่ยงตัวซ้ำหน้ากรอบหกหลา หรือในกรอบเขตโทษ อย่างที่สองเขาชอบอ่านจังหวะหรือพุ่งไปก่อนแบบที่ลูกฟุตบอลยังไม่ชัวร์ว่าจะมาทางนั้นจริงหรือเปล่า การพุ่งไปก่อนอาจจะมีข้อดีครับ คือทำให้ถึงบอลได้ทัน แต่ข้อเสียคือถ้ามีบอลเปลี่ยนทางฉลับ อาจจะทำให้จังหวะนั้นผิดพลาดไปเลย เพราะว่าบอลมาคนละทิศคนละทาง และก็เซฟยากขึ้น มีปัญหาตามมา อย่างที่สามก็คือโอนาน่านั้นขาดการสื่อสารที่ดีกับกองหลังรวมถึงผู้เล่นคนอื่นๆครับ เขามักจะเล่นตามจังหวะที่เขาต้องการโดยเพื่อนไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาอย่างไร เช่นออกมารับบอลแล้วไม่ตะโกนบอก เราจะเห็นหลายครั้งที่กองหลังต้องสกัดทิ้งไปเพื่อให้ปลอดภัยไว้ก่อน เพราะไม่รู้ว่าโอนาน่าจะเอายังไง หรือจังหวะพลาดกับดอกูในยูโรปาลีกก่อนหน้านี้ อย่างที่สี่โอนาน่าไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่ป้องกันลูกมหัศจรรย์ได้เก่งเท่าไหร่ เขาทำให้เห็นบ้างแต่ค่อนข้างน้อย ถ้าเทียบกับผู้รักษาประตูระดับท็อปคนอื่นๆที่เราคุ้นเคยในพรีเมียร์ลีก อย่างที่ห้าเขาค่อนข้างจะช้าและความคล่องตัวน้อย บางคนบอกว่าเขาหนักก้น ปฏิกิริยาไม่รวดเร็วและสมาธิไม่ดี และที่หลายคนเห็นการพูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือเขาชอบกระโดดอยู่กับที่หรือยืนมองเฉยๆ ไม่ได้พุ่งไปถึงบอลครับ ถ้าบางทีลูกบอลเข้ากรอบก็น่าจะเรียบร้อยเสียประตู และอย่างที่หกอยากให้เขาโชว์ออกมามากกว่านี้ นั่นก็คือเรื่องของการเซตบอลจากแนวหลัง เราซื้อเข้ามาเพื่อเติมแต่งให้กับทีมในเรื่องนี้ แต่ดูไปดูมาก็ยังไม่ได้เห็นชัดในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ถ้าจะทำให้รู้สึกว้าวยกระดับทีมได้แบบยอดเยี่ยม ก็คงต้องทำให้ได้แบบอลิสันแบ็คเกอร์ของลิเวอร์พูล ดาบิดรายาของอาร์เซนอลหรือแม้กระทั่งแอเดอร์สันของแมนซิตี้ที่มีจังหวะเซตบอลเปลี่ยนจากรับเป็นรุกให้ทีมได้ประตูจนเป็นเรื่องชินตา สถานการณ์ของทีมอาจจะยังไม่ได้มีใครทราบว่ารูเบน อโมริมจะเอาอย่างไร เพราะว่าเขาก็ยังให้สัมภาษณ์เชื่อมั่นในตัวโอนาน่าและบอกว่าถ้ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นก็คือความผิดพลาดรวมกันทั้งทีม เหตุการณ์ในเกมกับลียงลูกแรกเป็นปัญหาเดิมๆครับที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก คู่แข่งกึ่งยิงกึ่งผ่านจากฟรีคิกเข้ามาแบบได้ลุ้น โอนาน่าเห็นบอลชัดเจนแต่กลับปัดไม่ดีปลิ้นเข้าประตู ทั้งที่เกมยังสูสีคู่คี่กันทำให้เพื่อนต้องมาเหนื่อยหาประตูไล่ตามมาและยูไนเต็ดก็แซงนำได้ครับจากความยอดเยี่ยมของผู้เล่นเอาท์ฟิลด์ทั้งโยโรที่หม่งตีเสมอและก็เซิร์กซีหม่งขึ้นนำมาจากความพยายามของเพื่อน แต่โอนาน่ากลับมาทำรับกระชอก โดนซ้ำเข้าไปในลูกที่สอง ในมุมของการวิเคราะห์เขาควรใช้เท้าในการเคลียร์บอลออกไปไกลๆครับมากกว่าจะพยายามรับ เพราะว่าบอลนั้นมีน้ำหนักค่อนข้างแรงและเสี่ยงต่อการโดนซ้ำ ลูกนี้ไม่แปลกที่หลายคนจะคิดถึงดาบิดเดคาเพราะว่าเชื่อว่าถ้าเป็นพี่เดนั้น เขาน่าใช้เท้าสกัดทิ้งไป แต่โอนาน่าแทบจะนับครั้งได้ที่ใช้เท้าป้องกันประตู เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโอมาริมไม่ได้พูดอะไรในห้องแต่งตัว ห้องแต่งตัวเงียบกริบหลังจบเกม ความมั่นใจของโอนาน่าดำดิ่งลงแทบจะติดลบ อาจจะส่งผลไปถึงความมั่นใจในห้องแต่งตัวด้วย ที่เกมที่สองอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ที่โอลด์ทราฟอร์ด ก่อนเกมกับลียงนั้นหลายคนคงจะทราบไปแล้วว่าเนมายามาติชตอบคำถามผู้สื่อข่าวในประเด็นที่โอนาน่าได้แสดงความเห็นในก่อนเกมพบกับลียง ว่ามันจะเป็นเกมที่ยาก แต่ถ้าวัดกันตามหน้าเสือและยูไนเต็ดนั้นเป็นทีมที่ดีกว่า โอนาน่าบอกว่าพวกเขาดีกว่างั้นเหรอ มาติชให้สัมภาษณ์นะครับ เขารู้ไหมผมให้เกียรติทุกคนนะ แต่สำหรับเรื่องนี้ เมื่อคุณเป็นผู้รักษาประตูที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนยูไนเต็ดคุณต้องระมัดระวังคำพูดของตัวเองด้วย ถ้าหากเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ ปีเตอร์ชไมเคิลหรือดาบิดเดคาเป็นคนพูด ผมจะตั้งคำถามกับตัวเองนะ แต่ถ้าตามสถิติ คุณเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันในเกม มาติชเผย แล้วโอนาน่าก็โพสต์ข้อความลงโซเชียลมีเดียบอกว่าผมไม่แสดงความเห็นอะไรที่ไม่เป็นการเคารพสโมสรอื่น เรารู้ว่านี่จะเป็นเกมที่ยาก เมื่อคุณต้องเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่ง เรามุ่งมั่นไปที่การเตรียมตัวเพื่อให้แฟนๆของเราประทับใจ และก็ตอบกลับมาติชไปว่าอย่างน้อยผมก็ได้ชูถ้วยรางวัลกับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่กับบางคนไม่สามารถพูดแบบนั้นได้นะ ประโยคหลังนั้นน่าจะหมายถึงว่ามาติชไม่เคยคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์กับยูไนเต็ดนะครับ การไซโคนก่อนเกมแบบนี้และเกมจบลงด้วยความผิดพลาดของโอนาน่าทั้งสองประตู เท่ากับว่าเขาไม่สามารถเอาชนะคำดูถูกของเนมายามาติชได้ และเหมือนกับเป็นการตอกย้ำซ้ำด้วยว่ามาติชอาจจะพูดถูก ซึ่งปกติแล้วการเจอคำสบประมาทแบบนี้นักเตะยิ่งต้องอยากพิสูจน์ตัวเอง ยิ่งต้องพยายามแสดงความยอดเยี่ยมออกมาในสนามเพื่อตอบโต้เสียงวิจารณ์ แต่โอนาน่าเป็นตรงกันข้ามครับ สีหน้าแววตาของเขาบ่งบอกถึงความกังวล ความกดดันและเครียด จนนำมาซึ่งความผิดพลาดอย่างที่เห็น กับเรื่องราวภายในทีม รูเบน อโมริมเชื่อมั่นในอัลไทเบนดีผู้รักษาประตูมือสองไม่แพ้กัน เขาส่งบายินดีลงในเกมคาราบาวคัพพบสเปอร์ ส่งบายินดีลงในเกมเจอกับอาร์เซนอลใน เอฟ เอ คัพพร้อมทั้งผู้รักษาประตูชาวตุรกีช่วยเซฟจุดโทษ พาทีมล้มอาร์เซนอลได้ ถ้าเป็นเทนฮากนั้นบอลถ้วยเหล่านี้โอนาน่าอาจจะได้ลงเล่นก่อน เพราะว่าบายินดีในยุคเทนฮากได้ลงเล่นเกมแรกคือเกมพบนิวพอร์ตเคาน์ตี้ในศึก เอฟ เอ คัพซึ่งตอนนั้นโอนาน่าติดไปเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่น มาดูประวัติย้อนกลับไปครับ อมริมประเมินบายินดีไว้สูงกว่าเทนฮากที่ประเมินแน่นอน เขาเกือบจะได้โอกาสมากขึ้นแล้วแต่มาบาดเจ็บไปเสียก่อน อีกอย่างก็คือเรื่องของแท็กติก อมริมไม่จำเป็นต้องใช้ผู้รักษาประตูที่เซตบอลจากแนวหลังได้เก่ง เพราะเขาไม่ได้เล่นอะไรซับซ้อนขนาดนั้นในพื้นที่แดนตัวเองบายินดีสามารถเล่นในแท็กติกของเขาได้เหมือนกัน ข่าวจากโฟโต้สปอร์สื่อตุรกีรายงานว่าอัลไทบายินดีเหมือนมีสัญญาใจกับแมนยูไนเต็ดว่าเขาสามารถย้ายทีมได้หลังจบซีซั่นถ้ามีข้อเสนอ หกถึงแปด ล้านปอนด์เข้ามาในช่วงซัมเมอร์ เพราะว่าเขาอยากลงเล่นเป็นตัวจริงกับทีมชาติตุรกีในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก และก็อยากเป็นมือหนึ่งให้กับแมนยูไนเต็ด ตอนนี้โอกาสของเขาเปิดขึ้นอีกครั้งบายินดีกำลังรอโอกาสของตัวเองที่จะได้พิสูจน์ฝีมือ โชว์ให้เห็นว่าเขาดีพอหรือไม่ ในส่วนของแง่จิตวิทยานั้นการที่โอนาน่าต้องไปพักก่อนหรือนั่งดูเพื่อเล่น อาจจะทำให้เขาได้คิดทบทวนและพยายามเร่งฟอร์มของตัวเองขึ้นมา เพื่อดีต่อตัวเขาเองทั้งในสถานะนักเตะแมนยูไนเต็ดหรือในอนาคตถ้าต้องย้ายทีม เรื่องของสปิริตภายในทีมนั้นโอเบริมก็จะต้องแสดงให้เห็นเหมือนกันว่าเมื่อคนหนึ่งพลาดซ้ำๆเดิมๆอีกคนก็ควรได้โอกาสนะ เพราะมันจะส่งผลต่อความมั่นใจของตัวนักเตะที่รอโอกาสอยู่เอง ได้รางวัลที่ตอบแทนที่เหมาะสม และรวมถึงเพื่อนร่วมทีมที่มั่นใจมากขึ้น กับการเก็บผลการแข่งขันได้ดีกว่าเดิม สถานการณ์ผู้รักษาประตูของยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์น่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าทอมฮีตันผู้รักษาประตูมือสามอาจจะหมดสัญญา อาจจะแขวนถุงมือไบเอนดียังไม่แน่ชัดว่าจะย้ายทีมหรือไม่ ขณะที่โอนาน่านั้นก็มีข่าวว่าอมริมอยากจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูมือหนึ่งเหมือนกัน และมีข่าวกับฝั่งซาอุดิอาระเบีย รวมทั้งแฟนๆนั้นก็เบื่อกับผลงานของเขาเต็มที ทางออกของเรื่องนี้น่าจะมีผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาแน่ครับ แต่จะเป็นกี่คน และจะเป็นดีกรีระดับไหนเข้ามาแย่งมือหนึ่งหรือเป็นตัว standby และถ้าต้องขายโอนาน่าจริงๆยูไนเต็ดจะทำอย่างไรให้ดีลนี้ไม่ขาดทุนเพราะว่าเพิ่งย้ายมาแค่สองฤดูกาล หรือถ้าเขาอยู่กับทีมต่อ เขาจะยกระดับฟอร์มการเล่นของตัวเองได้หรือไม่เป็นอีกอย่างที่น่าติดตามครับ หากมองในมุมดีๆบ้าง การที่โอนาน่าพลาดในเกมลียง ซึ่งเป็นนัดแรกในรอบ แปด ทีมสุดท้ายยูไนเต็ดนั้นยังไม่ตกรอบแต่น่าเสียดายที่ไม่ชนะ อาจจะมีเวลาให้โอเบริมได้คิดทบทวนว่าเขาจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูหรือไม่ เพราะถ้าไปพลาดในเกมนัดที่สองหรือรอบลึกกว่านั้น หรือช่วงหลังจากนี้ยูไนเต็ดอาจจะไม่มีโอกาสได้แก้ตัวแล้วก็ได้ครับ ผู้รักษาประตูที่มีข่าวกับปีศาจแดงอยู่ก็คือบาร์ตแวร์บุกเกนของไบรตัน เดโก้คอสตาจากปอร์โต และก็ไมค์มิยองของเอซีมิลาน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นดีลราคาสูงทั้งนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสอนให้เรารู้ว่าผิดพลาดครั้งแรกยังพอให้อภัยถ้าแก้ไขและปรับปรุง แต่ถ้าผิดพลาดซ้ำๆเดิมๆก็ควรจะต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อให้ได้สิ่งที่แปลกใหม่และดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ